สวัสดีครับ อันนี้ผมเข้ามาแปลง110ไร่ มายกล่อง ปักหลักเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายสายให้ดูหน่อย หลังจากที่ฝนขนำ ฝนถล่มมา ชุดใหญ่นะฮะน้ำขึ้นมาประมาณ 5-6 เมตรแล้ว มันถึงเบิร์มชั้นล่าง เบิร์มชั้นล่างอยู่ราว 5-6 เมตร ตอนนี้ก็กำลังสั่งรถซีแพครถปูนมาเท น้ำลงนะฮะน้ำลงไปในคลอง เพราะน้ำมันไหลมาจากที่แปลงใหญ่นะ เป็นที่ใหม่ลำบากหน่อยนะครับกว่าจะหญ้าขึ้นกว่าจะ นั่นก็น้ำเซาะเป็นร่องหลายจุดเลย มาละจะจมไหม กลับข้างหน้านี่โถเอ้ย กลัวอะไรวะ โคอยู่ทั้งคัน ถอยมาเลยเหรอ วิกเตอร์ เครื่องเท่าไหร่ครับ รถปูนนี่เครื่องเท่าไหร่308หรือ320ถอยมาละ สะโอ้โหลึกยังกับเหมืองเลย ลึกมาก เทนี่ เดี๋ยวรอดูรถปูนจะจมไหมนะฮะ5 คิวอะ 5-6 คิวอะ 10 ล้อ แต่ไม่จมหรอกแหม ตรงนี้รถ ดำเหยียบจ้ำตั้งหลายรอบ จนแน่นแล้ว ตามรอยไมโครจะเดินไม่สะเทือนเลย จมไหมจมไหม ต้อง ถอยมาเลย เสียวเสียวเสียวสิเสียวสิ เสียวสิลูกพี่ต้องกลัวทำไมแมคโครอยู่ทั้งคัน ไม่เสียวหรอก เกียร์ถอยช้ามากเลยเนาะสโลว์อะ เกียร์พิเศษอะ กี่แรงไม่รู้ครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเรื่องรถดำ10 ล้อเท่าไหร่ เครื่องกี่แรงไม่รู้เนี่ย FC คนไหนรู้คอมเมนต์มาหน่อย อีก แค่นี้เหรอ
กี่จุดนะครับ
ก็ทั้งหมด8 จุดที่ตรงนี้ขุดไม่ทันเนี่ยไม่ทันน่าจะไปเป็นพรุ่งนี้
อ๋อขุดให้เป็นร่องน้ำไหล
ใช่เป็นร่องน้ำไหลแล้วก็จะเอาท่อนี้วาง จะ
โอ้ โอ้ แน่นปุ๊บ ไม่มียุบเลย
เอาเลยอ่ะ ลองดูเลย ขนาดใหญ่นะ ไหลที่เดียว
ช่างเนี่ยเกียร์ร่องนี้หน่อยเนี่ย
ที่ไหนที่เดียว
เนี่ยพันเนี่ย